สวัสดี เอฟ ซี แฟนหมัดมวยทุกท่านนะครับอยู่กับผมเช่นเคยครับบอลวีรศักดิ์วีรศักดิ์เล็ก Sor Phattanachai ครับคู่นี้ชิงแชมป์รุ่นซุปเปอร์เฟเธอร์เวทประเทศไทยโชคดีแม็กจันดีฝ่ายแดงเจอทางดินเนื้อทองหมวดพงษ์หนึ่งเก้าหนึ่งครับโชคดีต่อ สิบเอ็ดแปด เรทก่อนชกครับคู่นี้ชิงแชมป์ประเทศไทยเลยนะครับพิกัดการชกก็อย่างที่ทราบกันดีครับราวๆหนึ่งร้อยสิบห้าครับประมาณนี้ดูครับ บอกตามตรงนะครับรูปเกมตัวนี้โชคดีนี่กินมาครึ่งตัวแล้วครับ เตะขาครับ ดินเนื้อทองเองนี่ดูปัดดูเป๋ครับดูเซครับ ก็มีหมัดคอยป้องกันเอาไว้ตอนนี้ดินเนื้อทองดูเหมือนจะเดินบุกเข้าใส่ครับโอ้โหนี่ก็มีหมัดซ้ายมีเตะขาครับของโชคดีดินเนื้อทองพยายามเดินบทเบียดเสียดตีครับใช้พละกำลังเดินเบียดเข้าไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้โชคดีนี่ดูไม่มียุบไม่มีแผ่วครับดูครับ ราคาตอนนี้นะครับยกที่สามครับอยู่แดงสามหนึ่งครับ มาครับเตะขวาไปครับโชคดีเตะซ้ายขึ้นดินเนื้อทองโดนไปเสียบเข่าซ้ายครับโชคดีครับเอาโชคดีพนันดินเนื้อทองโอ้ยผากพิษเสียบไปครับ มาครับ ก็ผิดพลาดประการใดขออภัยมาไว้ในที่นี้ด้วยนะครับก็ดูไปด้วยกันครับมันไปด้วยกันครับ อาจจะมีหลงลืมๆบ้างครับมีครับแข้งซ้ายครับมวยมันครับโอ้โห เตะแข้งขวาไปโชคดีต่อยหมัดขวาครับดินเนื้อทองแกนี่ดูเหมือนจะเจ็บเหมือนจะเซนะแต่ว่าแกโอ้โหนี่ครับโดนหมัดครับเอาแล้วเซแล้วเซแล้วอยู่บ่ เตะขวาไปต่อยหมัดซ้ายเตะซ้ายไปต่อยหมัดขวาเอาละครับใครจะอยู่ใครจะไปครับดูครับโอ้โหโชคดีก็โดนนะโดนหน้าเหมือนกันแต่ว่ายังนิ่งอยู่ครับหน้าตาแกนี่ขมึงทึงแบบโอ้โหบอเป็นหยังบอเป็นหยังต่อยเข้ามากี่หมัดก็ได้แทงเข้ามากี่ทีก็ได้นี่ครับแข้งขวาไปครับ ดินเนื้อทองตอนนี้ยังออกอาวุธช่วงบนไม่ค่อยเข้าเป้านะครับแต่ว่ามีเข่านี่แหละครับที่กำลังสะเดาตีอยู่ดูครับโอ้โหกรรมการกดแยกครับ มาเวทีถ่ายไปฝากครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยครับขอคนละหนึ่งไลค์ครับทำให้เราได้ถ่ายคลิปต่อๆไปครับมาเวทีจะถ่ายไปฝากครับบรรยากาศไหนที่ถ่ายได้ครับ ดูครับ โอ้โหทีมงานมากันหนาตาเลยนะโชคดีถอยครับดินทองเดินใส่ครับโอ้โหนี่ครับแข้งขวาแล้วคาครับ ราคา ราคาสองหนึ่งนะราคาสองหนึ่งนะดูทรงนี่ถอยเร็วเกินไปได้ว่าอย่างนั้นครับแล้วก็ถอยอย่างเดียวครับ แต่ว่าความน่าเชื่อถือนะ ยังอยู่แดงครับ อยู่แดงสามหนึ่งครับอยู่แดงสามหนึ่งครับสามหนึ่งสองหนึ่งอย่างนี้ครับ เดินเข้าไปโอ้โหนี่ไงหมัดครับเตะขวา ต่อยหมัดต่อยหมัดเตะซ้ายโอ้โหโดนโดนครับโดนหมัดครับเอาครับดินเนื้อทองโดนหมัดครับ โอ้ยก่อนก่อนเสียบเข่าครับ ไม่รู้เจ็บจริงเจ็บเล่นนะครับตอนนี้ครับแต่ว่าหน้าแกนี่ดูเหมือนเมาตลอดเวลาครับดูครับ มาชาไปหมดแล้วยางเข่าไส้เตะมาโลดเตะซ้ายไป เบียดไปครับ อืมเสียบเข่าครับโอ้โห มันเว้ย ยกที่สี่ครับ ดูครับดินเนื้อทองยังเดินบุกเดินเบียดอยู่ครับถึงจะไม่ใช่งานละเอียดแต่ว่าใจแกสู้ครับเดินเข้าไปเดินเข้าไปเตะขวาโชคดีกันไว้ดินเนื้อทองพยายามโดดเสียบเข่าครับอย่ายุบอย่าช็อตเลยนะครับถ้าโชคดีช็อตมานี่โอ้โหเป็นเรื่องครับเพราะว่าดูดินเนื้อทองแกดื้อเหลือเกินครับไม่ยอมครับต่อยหมัดไปครับเบียดวงในดึงตีเข่าขวาครับตีเข่าขวาครับมาแล้วครับเป็นสายพันธุ์ปากก๋อยครับเข้าไปมุดมัดฟัดลัดตีทั้งหมดเลยครับ มาครับ เสียบเข่าซ้ายครับ โอ้โห โชคดีแกมีหมัดครับคอยดักต่อยท้องไว้แต่ดินเนื้อทองอย่างที่บอกครับจับใสตีหั่นครับนี่ครับ นี่แข้งโอ้โหโดนหมัดไป เบียดมาตีเข่าซ้ายครับค่อยๆเคาะค่อยๆสะสมไปครับ แล้วครับตอนนี้อยู่แดงห้าสองครับแดงต่ออยู่นะครับนี่คือยกที่สี่ครับมีฉีดยาน้ำเงินมา สามแสน บาทดินเนื้อทองแกเดินครับแกเดินครับเตะซ้ายไปครับกรรมการกดแยกครับทีมงานตอนนี้เริ่มจะดึงเริ่มจะเฮขึ้นมาแล้วครับเด้งเด้งเด้งครับ ดูครับน้ำเงินเดินไม่หยุดต่อยหมัดขวาไป ต่อยหมัดต่อยหมัดตีเข่าตีเข่าครึ่งแข้งครึ่งเข่าแล้วครับต่อยหมัดซ้ายเตะซ้ายเอาเอาคือเป็นสีซาซาหางสั้นเอาละครับดูจะยุบเหมือนกันนะครับสำหรับโชคดีครับโดนชุดนี้เข้าไปครับราคาข้ามครับเสมอแดงเงิน สี่หนึ่ง ครับน้ำเงิน สี่หนึ่ง ครับ อยู่น้ำเงิน สี่หนึ่ง ครับเอาน้ำเงินต่อ สี่หนึ่ง ครับ ดูครับช้าไปเลยครับโดนหมัดครับ ตีเข่าซ้ายตีเข่าซ้าย นาทีทองเสียบเข่าเสียบเข่าเสียบไปเลียบทางด่วนครับโอ้โหพระรามจองถนนครับไม่ลุกขึ้นมาแล้วครับแบบนี้ครับ ที่มนใต้โดดขึ้นมาเต้นหย่อยๆเลยครับโอ้โห สะใจท่านรองครับแล้วก็ยินดีด้วยครับสามแสนบาทครับดูครับโอ้โห ขึ้นมากอดกันกลมเลยครับ ทีมงานหมวดพงษ์191ทีมงานทีเด็ดเก้าเก้าครับ อีกหนึ่งคู่มวยมันวันนี้ครับนำมาฝาก เอฟ ซี ช่องของเราครับอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามครับใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นักมวยนะครับยินดีกับคนชนะเป็นกำลังใจให้คนแพ้มีน้ำใจเป็นนักกีฬาครับและนี่ก็คือแชมป์หนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ประเทศไทยดินเนื้อทองทีเด็ดเก้าเก้าดินเนื้อทองหมวดพงษ์191ครับพอกันไม่คลิปหน้าอยู่ดีมีแห้งซ้ำใบดีสุขผู้สุขคนครับ